กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้มาอยู่กันใน Granny นะครับ แต่วันนี้จะเป็นGranny Chapter 2 นะครับผม วันนี้เราจะพาผัวยายมาด้วยนะครับ นี่ก็คือไอ้คุณตานะครับนี่โอ้ขออภัยครับกดผิด เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอเคผมขอเป็นโหมดยากแล้วกันนะครับ แล้วก็เท่านี้แหละเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เสียงเกมมันค่อนข้างเบานะครับ ผมเลยต้องเสียงเร่งเสียงดังๆขึ้นมาหน่อยนะ โอเคฮะเดี๋ยวเราล่อใช้วิธีนี้นะครับ ผมไปดูคนอื่นเล่นมาด้วยนะครับ รอมันมานะฮะ มาดูว่าใครจะลงมานะครับ เอ้าคุณตาไปไหนวะ เฮ้ย คุณตาหาย
Surprise, motherfucker.
ไอ้ขออภัยสำหรับคำหยาบนะ เข้าโต๊ะฮะเข้าโต๊ะ เข้าโต๊ะ โอ้ย เกือบเฮียกูตกใจคุณตาหมดเลย ขออภัยสำหรับคำหยาบด้วยนะครับ อือหือ โอ้โห คุณยายมันยังไม่ขึ้นมาใช่ไหมอุ๊ยเฮียมันมา เดี๋ยวมันมาปะวะ แป๊บนึงนะ เฮ้ย เชี่ย โอ้ย ผมคิดว่าเมื่อกี้คุณตามันน่าจะเพิ่งตื่นนะครับ มันเลย เรียกว่าไง มันเลยไม่ได้ยินเสียง ไป เออ นั่นแหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กูว่ามันอ๋อ นึกว่ามันจะเฮ้ยเฮ้ยอย่ากระพริบ เกมมึงอย่าบั๊ก เดี๋ยวหลอกทางประตูแล้วกันนะฮะ มีอะไรไหมอ้าว เจอของดีแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา โอเค ตอนนี้คุณยายมันก็เดินโง่ๆอยู่ชั้นล่างนะครับ เราก็มาสำรวจบ้านกัน คุณตาลงไปแล้วนะ อ้าวผมเจอแฉลงครับ
ในเกมนี้นะครับ
แป๊บนึงนะ อุ้ยไม่เห็นด้วยว่ะ สวย เชี่ย เชี่ยหลังกู แป๊บแป๊บแป๊บ ไอชิบหายชิบหาย ชิบหายแล้ว โอ้โอ้ยเฮ้ย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเจอตั้งสองตัว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปงัดเอหน้าประตูก่อนนะครับเดี๋ยวมาอีกรอบนะครับ โอเคนะตอนนี้ผมก็กำลังเดินตามคุณยายอยู่นะครับ หวังว่าคุณตามันจะไม่อยู่นะครับ ไอชิบหาย เชี่ย โอ้ย ก็ออกมาจากมรสุมได้นะครับตายไป1วันนะครับ โอเค เราก็จะได้เป็นไอ้นี่มาเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แต่ผมงั้นผมขออนุญาตยิงทั้งยายทั้งตาก่อนนะครับ แล้วผมจะแฉลงไปไว้ไหนดี โอ้โห มึงอีกแล้วมึงอีกแล้วตา เมื่อกี้ผมก็โดนคุณตาตีนะครับ ตายไปวันหนึ่ง ยิงแม่งเลย โอเคครับกลับมาอีกรอบนึงนะฮะ มา เดี๋ยวเรา เอาไอ้นี่ไป ตัด เอ้ยผมก็ลืมมากุญแจนี่หว่า โอ้โห ตายแมว ชิบสวยแล้ว แล้วผมจะทำไงดี เอางี้เดี๋ยวผมยิงมันอีกรอบแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตข้ามไปเลย โอเคนะครับ กลับมาอีกรอบนะครับ โอเค ตอนนี้เรา ยิงอีกรอบแล้วนะครับ แล้วก็ได้มา เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปใส่สักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เอาไอ้ door handle ไป โยนไว้แถวนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตการณ์กันอีกรอบนะครับ อ่ะ ยิงอีกรอบแล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยว รอคุณตามมาก่อน
A few moments later.
โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ padlock key มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป เปิดกันเลยนะครับ เกิดยังวะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ เกิดตรงนี้เลยเหรอ โอเค แต่รู้สึกมันจะยังไม่เห็นเรานะครับ เสียวหลังว่ะ โห คุณตา คุณตาเต้นนะฮะ ไปเอา door handle เหรอ มันไม่ใช่ door handle มันเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นที่หมุนอะนะฮะ hand wheel ไปไปไปเร็วเร็วเร็วก่อนที่มันจะเกิด ยังไม่มีใครนะ แล้วก็ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่น่าเลย โอ้ย เดี๋ยว ผมลืมไป เดี๋ยวกลับมาอีกรอบนะฮะ โอเคนะ มาแล้วนะครับ ปึ๊บ หนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง ลายต่อไป นี่แน่ ไปครับ รีบเอาไปไขด่วนเลยนะฮะ หยิบเร็ว หยิบเร็ว จะผ่านแล้ว จะผ่านแล้ว ไปไปไปเร็ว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 ออก เย้ ผ่านจนได้นะครับผมสำหรับ Granny Chapter 2 นะ โอ้โห ตายไปวันหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมก็สวัสดีครับ